สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีโอ้โหดูบอนสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ มีมาแบ่งปันให้ 12 ต้นเหมือนเดิมคือเก่า <laughs> ไม่มีเปลี่ยนแปลงทำไมขายไม่เยอะอ่ะคุณเบิร์ดก็มันมีน้อยทุกท่านเนาะสวนผมมันสวนเล็กๆ ผมไม่ได้ทำเป็นแบบธุรกิจอะไรเลยนะครับ ผมทำเป็นงานอดิเรกเป็นงานเสริมทุกท่าน งานประจำของเราก็มีเนาะแต่อีกหน่อยถ้าเราแก่ตัวมาก็ไม่แน่ อาชีพนี้ก็อาจจะเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่แก่ไง <laughs> วัยรุ่นเพิ่งไปถ่ายบัตรประชาชนเมื่อสิ้นเดือนนี่เองนี่ ไม่ใช่บัตรประชาชนอะไรนะ หมดรอบที่3 <laughs> บัตรประชาชนหมดรอบที่3ไม่ใช่ว่าเพิ่ง15นะ <laughs> นี่ครับวันนี้ก็มีเหมือนเดิมเนาะ12 ต้นมาค่าส่งเหมือนเดิมทุกท่านเหมา50 บาทแบบโอน แล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมา60 บาทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่นดนตรีเนาะท่านไหนที่ทักมาโทรมาก็อาจจะได้รับนะครับ แต่วันก่อนๆที่โทรมาแล้วไม่ได้รับคือผมติดภารกิจทำการแสดงประกอบดนตรีหน้าเวที <laughs> เรามาดูต้นแรกเลย เอาแบบราคาเบาๆก่อนราคาเบาๆนี่ต้นนี้ดู สีกาญจนาภิเษกเจน2ทุกท่านผมมีอยู่2ต้น สีกาญจนาภิเษก นี่มีอยู่2ต้นแล้วก็น่ารักด้วยดูสวยนะครับน่ารักมีอยู่2ต้น สีกาญจนาแบ่งให้กระถางละ80 บาทนะครับทุกท่านนี่คือกระถางที่1ดู น้องน่ารักมาก <laughs> โอ้โห80 บาทเนาะสีกาญจนาแล้วก็ปลูกเบี้ยวด้วยนะเนี่ย <laughs> ปลูกเบี้ยวด้วยโอ้ ฝีมือการปลูกบอนนี่ไม่พัฒนาเลยคุณเบิร์ด <laughs> นี่ครับกระถางละ80 บาทนะครับสีกาญจนาภิเษกเจน2นะดูมีสีเหลืองเข้าด้วยเนี่ย สวยเลยนะครับสีกาญจนาเจน2มีอยู่2กระถางเนาะอันนี้กระถางที่1นะครับ80 บาท อันนี้มีสีเหลืองเข้าด้วย แล้วก็กระถางที่2นี่80ดูนี่ขอบเหลืองเลยสวยนะครับสวยเนาะสีกาญจนากระถางละ80 บาทมีอยู่2กระถางนะครับ ต่อไปเอานี่ก่อนนี่ก่อน เลกาซี่นี่ทุกท่านเลกาซี่ เลกาซี่แบ่งให้100 บาทแล้วดูใบนี้ <laughs> เขียวล้วนแล้วนี่ดูโอ้โหเริ่มเขียวมาละเลกาซี่100 บาทนะครับนี่ สวยงาม นี่ครับฟอร์มประมาณนี้เนาะเลกาซี่เขียวมาแล้วนะครับ100 บาทสำหรับเลกาซี่ ต่อไป เอานี่ดีกว่า เอานี่ก่อน 9 แต้ม 9 แต้มทุกท่านดู นี่ป้ายมาแล้ว เหลืองเข้าแล้วนี่ไง 9 แต้มกระถางนี้แบ่งให้ 180 บาท 180 บาทนะครับสำหรับ 9 แต้มดูนี่ไง นี่ครับ ใบนี้ไปลุ้นอีกทีนะ แต่สีเหลืองมาแล้ว สีเหลืองมาแล้ว 9 แต้มนี่จะเป็นเขียวเหลืองแดงนะทุกท่าน เขียวเหลืองแดงนี่สีเหลืองเข้าเอาไปลุ้นต่อเนาะ180 ครับ 9 แต้ม ต่อไปเงาจันทร์ทุกท่าน เงาจันทร์ นี่ เงาจันทร์เป็นมันจะคล้ายๆซันเซ็ตเนาะแต่ไม่ใช่นะ แต่มีสีเหลืองนะ เหลืองแดงนะครับ นี่แดงเลือดหมู เงาจันทร์ก็180นะครับสำหรับเงาจันทร์นะครับทุกท่าน ไม่ต้องห่วงนะครับ เงาจันทร์นี้ชื่อดี ขนาดน้ำเน่ายังเห็นเงาจันทร์นี่ <laughs> มีปรัชญา มีคำคมตลอด <laughs> เงาจันทร์180นะครับ ต่อไปครับทุกท่าน ต่อไปเอาอันไหนต่ออ๋อนี่ จันทระ จันทระ จันทระเทพบุตร นี่ จันทระเทพบุตรกระถางนี้ โอ้โห ด่างสวยป้ายสวย จันทระแบ่งให้ในราคา200 บาทนะครับ200 บาท เดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูจันทระเทพบุตร สวยงามโตมาคือแบบแดงแบบแดงแป๊ดๆแล้วดูนี่ใบล่าสุด นี่ใบล่าสุดแบบแดงแล้วก็มีเนี่ยมันป้ายแดงตรงกลางเนาะ จันทระเทพบุตร200 บาทนะครับ จันทระเทพบุตรสวยโตมาสวยมากทุกท่าน ต้นโตๆใบใหญ่ๆนะครับ แดงแดงแดงเลือดหมูนี่ จันทระเทพบุตรเนาะต่อไปเข้าสู่ บอนแรบอนแรนะครับ นี่มาแล้ว รอบที่แล้วใครไม่ทันตรุษจีน รอบนี้มีมาอีกหนึ่งต้นนะครับนี่ ตรุษจีน250 บาทนะครับ ทุกท่าน ตรุษจีน250นี่ดูสวยงามเลยตรุษจีนอ๋อยนี่แดงแดงแบบเม็ดแดงมาแล้วนะครับ กระดูกเขียวเนาะแดงขาวกระดูกเขียวนะครับ ตรุษจีนคล้ายๆฮาร์ดบีทคล้ายๆหนึ่งเดียวในจักรวาลนะแต่ไม่เหมือนคล้ายๆเฉยๆนะครับ250 บาทสำหรับตรุษจีน ต่อไปไม่เล่นแล้วเนาะมุกตรุษจีนตรุษไทย <laughs> ต่อไปเป็นนี่ครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ทุกท่าน อุทยานหลวงของผมนี่ จะออกหน้าแดงๆหน่อยนึงนะครับ นี่ตอนนี้อุทยานหลวง พีคขึ้นมาอีกแล้วราคาขึ้นทุกท่าน แต่ผมไม่ขึ้นนะ อุทยาน แม่จะอุทลายตลอด อุทยานหลวงผมมี2ต้นทุกท่านดู อุทยานหน้าส้มนะนี่ออกเหลืองๆส้มๆอ่ะกระถางที่1นะครับ350 บาท350 บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับทุกท่านดูนี่มันจะออกสีแดงๆและเลือดตรงกลางนะหน้าส้มนะหน้านี้มีคนตามหานะครับเนาะอุทยานหน้าออกส้มๆแดงๆจริงๆอุทยานของเขาก็จะเป็นเหลืองเขียวอย่างนั้นนะครับ350กระถางที่1ต่อไปอุทยานหลวงกระถางที่2นี่ดูความแดงความส้มของเขา มาแล้วนี่ครับ350 บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีอยู่2กระถางนะครับ2กระถางทุกท่านอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนาะ กระถางละ350 บาทนะครับต่อไปเป็นบอนสี ออปติมัส <laughs> ออปติมัสนะครับนี่ ออปติมัสต้นนี้สวยฉายแววมาแล้วนะครับออปติมัสแบ่งให้ในราคา450 450สำหรับออปติมัสนะครับทุกท่านดู โอ้โห แบบ เริ่มแดงมาแล้วอ่ะเริ่มแดงแล้วก็เหลืองมาเลยนะครับเนาะออปติมัส450 บาทนะครับออปติมัสนี่กระถาง4นิ้วฟอร์มดีฟอร์มดีสวยสวยงามมากออปติมัสต่อไปนะครับออปติมัสเสร็จก็มาตระกูลเขาอีกอันหนึ่ง เพชรแสนมณีทุกท่านนี่เพชรแสนมณีก็450นะครับดู450เพชรแสนมณี สวยอ่ะเนาะ โอ้เพชรแสนมณีสวยนะดูมีแบบ นะมันไม่เหมือนออปติมัสนะเนี่ยเราให้ดูความด่างของเขาเนี่ยมันคนละแบบ ออปติมัสคือเขาจะเหลืองตรงกลางมาเลยนะครับแต่อันนี้คือแบบ เหลืองแบบทั่วใบอ่ะ มันเหลืองสวยอ่ะไอเพชรแสนมณีเนี่ยทุกท่าน นี่450นะครับต่อไป บอนแผงของผมดู นี่ <laughs> บอนแผง ทุกท่าน อันนี้ผมผ่ามาจาก บับเบิลบีนะ บับเบิลบีตอนแรกมันออกมาเป็นบับเบิลบีแล้วดูบับเบิลบีมีสีส้มเข้าอ่ะ <laughs> แผงสวยเลยต้นนี้ไฮไลท์เลยต้นนี้เนาะ นี่ต้นนี้สวยเลยแผงสวยเลยบับเบิลบีผมผ่ามาจากบับเบิลบีจริงๆทุกท่านนี่บับเบิลบีมีสีแดงเข้าอ่ะ ต้นนี้แปลกเนาะ วันนี้เบิดชัยเปิดให้ในราคา800ไม่ขาย <laughs> 700ไม่ขายแน่ <laughs> แล้วขายเท่าไหร่ล่ะไม่ขายดีกว่าเก็บไว้เอา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นต้นนี้แบ่งให้ในราคา500 บาททุกท่านอันนี้ผมแนะนำเลยแปลกจริงๆแผงมาจากบับเบิลบีอ่ะ มันแผลงมาจากบับเบิ้ลบีแล้วมันมีสีแดงเข้าเนี่ย ดูสิมันมีสีแดงเข้านะครับนะจริงๆแล้วมันมีแต่เหลืองอ่ะเนี่ยใบแรกมันเหลืองอ่ะ แล้วต่อไปคือแบบนี่มันมีสีแดงเข้าแล้วเม็ดขาวเนี่ยเม็ดขาวเข้าเป็นบับเบิ้ลบี ต้นนี้แบ่งให้500 บาทนะครับทุกท่าน500เนาะผมแบ่งให้เลยนะครับแปลกแผงอยู่ต้นเดียวเนี่ยใครได้ไปถือว่าโชคดีมาก เอาไปทำต่อได้แล้วเอาไปจดชื่อต่อได้นะเนี่ย เอาไปหรือว่าเราไม่ขายดีวะ <laughs> อ่ะไหนๆก็เอามาขายละ500 บาทโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละทุกท่านบอนสีเบิดชัยมีไม่เยอะเนาะขออภัยทุกท่านนะครับที่ทักเข้ามาสอบถาม บางท่านจะเอาเป็น 40-50 ต้นนู่น <laughs> ผมไม่มี <laughs> เสียดายทำไมไม่ทำไว้เยอะๆคุณเบิร์ดโอ้โหโอกาสมาแล้วผมก็อยากทำนะ แต่พื้นที่มันแบบไม่เอื้ออำนวยเนาะ ครั้นว่าจะไปกู้ธนาคารมาซื้อที่ทำสวนบอนสีก็กระไรอยู่ <laughs> คงไม่ใช่เรื่องมั้งมาเป็นหนี้อีกไม่เอานะครับแล้วก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เดินค่อยๆเดินนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับบอนสีมันมีไม่เยอะเนาะเบิดชัยก็ทำไปทีละนิดค่อยๆเดินนะครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทุกท่านเราไม่ต้องรีบอะไรมากนะครับขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนี่แหละนะครับค่อยๆทำค่อยๆขยายจำนวนไปอาจจะช้ากว่าสวนอื่น อาจจะช้ากว่าสวนอื่นนะครับอาจจะมีไม่เยอะขายไม่เยอะเท่าสวนอื่นแต่ผมสัญญาว่าผมจะคัดหน้าสวยๆหน้าคุณภาพมาขายให้ทุกท่านนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ